กลับมาอยู่กับการแคปเกมสุดแสนจะสนุกของพวกเราอีกครั้ง แต่คราวนี้ เรามาอยู่ในเกม Minecraft และแน่นอนผมมาเอาชีวิตรอดแน่นอนนะครับ อืม แล้วก็ คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณจะเบื่อว่าผมลง add-on ตัดต้นไม้แล้วก็ขุดเหมืองสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณไปเล่นสนุกแน่นอน โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค เริ่มได้ ค้างๆนิดหน่อย อย่างแรกนะ เอ่อ อย่าค้างดิเอ้ย Minecraft ไว้เนี่ย ค้างได้ไง หรือว่าอัดคลิปเหรอ อัดคลิปจนค้าง หรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ โอเค ได้ละ สร้างโต๊ะครับกันต่อ อ่า วันนี้ก็อยู่กับน้อง อืม น้องอะไรวะ น้องเมดมั้ง ชุดเหมือนชุดเมดเลย อ่ะ ผมไม่รู้ น้องก็น่าจะ อ่ะ เรียกน้องเมดก็ได้ว่าน้องเมด น้องเมด เออ หลังจากนี้เราจะพาน้องเมดไปผจญภัยกันนะครับ หืม ทำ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  ทำ เรียกว่าทำได้เปล่าวะ สร้างสร้างสร้าง อะไร อืม ลงทำได้ โอเค หินพอละ สิบหกก้อนพอ โอเค ไอเทมต่อไป ตกครับ ตกครับ โอ้ รถวิ่งผ่านหน้าบ้านนะครับ สร้างอะไร ได้ละ อาวุธประจำกาย ขวานหินสุดร้อนแรง ไปตัดต้นไม้กันต่อดีกว่า แบงนู้น ผมไม่รู้ว่าผมจะปราบพวกมังกรหรือเปล่าว่าผมส่วนมากทนไม่ได้จนต้อง เอาโหมดสร้างสรรค์มาเล่นแทน ฮะ คราวนี้ผมจะลองพยายามดู ไม่ใช้โหมดสร้างสรรค์ โอเค มอดมันติดหรือเปล่าว่า มันควรติดอยู่วะ มอดไม่ติดเหรอ ควรติดดิ ว่าเดยมันไม่ติด มอดไม่ติดได้จังไดวะสู ขุด ขุด เอ่อ ลองสร้างบ้านแบบ farmer ไหมเกษตรกร เอาไหมแกะ แกะ อืม farmer farmer ส่วนมากเนี่ยวันแรกผมจะสร้างบ้านเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองอยู่ในถ้ำสักหน่อยก็ได้ นะ เอ่อ หาพื้นที่ก่อนเจอละ อหย่างนี่สูนี่ฮะ โอ้ my god ใครจะลงก็ลงเถอะอย่างเงี้ย เฮ้ย หมู่บ้าน เพิ่งเห็น เอาเรื่อง หมู่บ้านอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ได้เวลาปล้นนี่ ปล้นปล้นปล้น มา ขอปล้นฟางหน่อยพวกสัตว์ทั้งหลาย อืม ไม่ต้องกินนะวันนี้ ขอยึด เอ้ย ใครออก ใครออก เดี๋ยว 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 ชาวบ้าน ขอปล้นเตียงหน่อยดิ <laughs> มา มา เราไม่ทำอย่างนั้น โอเคนะ เข้าใจนะ เข้าใจนะ อ่า มีอะไรขายบ้าง โอ้ ได้เลย หนึ่ง ขอปล้นหน่อย ปล้น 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 อ่า thank you หลาย อืม เอ้ย yo sup ไอ้พวก คาราวานทั้งหลาย ตามข้ามานี่ เดี๋ยวข้าพาไปสนุก เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย เข้าคอก เข้าคอก come on come on come on มาเนี่ย เออ นั่นแหละ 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 มาเนี่ย มาเนี่ย เออ ช่างหัวหมูไว้ เดี๋ยวค่อย ค่อยปาดแปด มาเนี่ย ซอยจุ อร่อย แกแหละ เฮ้ย ตอนกลางคืนแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไปนอนได้แล้วพวกนายอ่ะ ขอขโมยเตียงชาวบ้านที่นี่หน่อยได้ไหม อ่ะ ปิดเลย <laughs> โอ้ กอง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  โอ้โห เกลือ แต่ก็จะเอาอยู่ดี เอามาเนี่ย เอ้ยขโมยเตียงหน่อยว่าไม่มีใครอยู่อืม นอนเลย วันแรกก็ผ่านไปอย่างสงบสุขโอเคตื่นเช้ามาอย่างรวดเร็ว เหมือนตัดต่อ Come on วันหลังต้องอัดคลิปแบบปิดเน็ตแล้วอย่ามันค้างไม่รู้เป็นไรของมัน ไม่ดีเลย ไม่ชอบไม่ชอบไม่ปลื้ม ที่รู้ ทำไมมอดตัดต้นไม้มันไม่ติด มันควรติดสิ ทำไมว่าไหนขวาน ขวานขวานอ่า ติ๊กติ๊กติ๊กเอ้ยเอ้ย ติ๊กโป้ง ได้ละ yes sir กินเมเอ่อกิน watermelon สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ชิวๆครับไม่ได้แข่งขันกับใคร ไปโป้งไง สะดวกสบายแล้วทีนี้อันนี้สะดวกสะดวกจริงเออ โอ้ยค้างยังวะเอ้ย อืม โคตรค้างเลย แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปปิดเน็ตนี่ก่อน โอเคผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอเคปิดเน็ตแล้ว โอ้ค้างมากถ้าเปิดเน็ตเล่นนะไม่ไม่ไหวเลย นะ เออ มีไว้ทำไมแงะแม่ง โอเค เราจะทำอะไรต่อดี ปล้นไหม อ่าไม่ไม่ไม่เราเราปล้นหมดแล้วนะ อืม ยังมีอีกนี่หว่า ขอปล้นหน่อยไอเตาเนี่ย pickaxe ทำไงวะ pickaxe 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 อันนี้เหรอโอ้โห ตายตายตาย ลองแงะก่อน โป้ง เออได้อยู่ ไปกันต่อ ผมไปเจออะไรบางอย่าง นั่นไงหมู่บ้าน กะแล้วเห็นหลังคาโดโดอยู่เมื่อกี้นิดนึงนิดนึง เดาออกเลย มีเหล็กฟรีบ่น้อ What the เฮ้ย เฮ้ย เย้ แหมเธอก็ จะเพิ่งกับโอ้ โอ้ my god ของดีนะนายขอปล้นหน่อย โอ้โหนอนนานมากนิ้วชาเลย เอ้ย what's up มีเพชรบอ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ขโมยหน่อย โอ้ อ้าวน้องเม็ดเอาของมาให้เนี่ยใส่เข้าไปโอเค ตอนคืนแล้วเหรอ เฮ้ยใจเย็นดิจะหาของ เดี๋ยว มีของขโมยไหม อ๋อน้ำยา ปล่อยไว้ก่อน โอ้ยเขียนชาว เอ้ย what's up เออ ไม่น่าคุ้มค่าปิดปล้นนอน โอ้ยมือชาโว้ย โอ้ย มีอะไรขโมยบ้างโอ้โห แต่ละอย่างชาวบ้านสวัสดีครับ วันนี้ผมขอขโมยของหนึ่งวันครับ ก็เล่มก็เล่มก็เล่ม เอ้ย เอ้ยเอ้ย อ่ะ เมินเมินเมิน อ่าน้ำเป็นมุงน้ำเป็นเมินนี่ เมินเมิน เสียวเข้าบ้าน แน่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  มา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  รอจกอยู่ อยู่ไหนวะ เอ้ย เอ้า เฮ้ย ไอ้สัสตกใจ อุ้ย เอ้ย เอาเสียวตูดเลย แม่งดุ้งดุ้งดุ้งมีดุ้ง เรียบร้อยพัง อืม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  อืม ไอ้หมู่บ้านนั้นอุตส่าห์ปล่อยรอดมาต้องโดบ้านหลังนี้สักหน่อยละ นะ เดี๋ยวหลังค่อยสร้างโกเลมใหม่คืนให้เด้อ วันนี้ประหยัดไว้ก่อน เออแค่นั้นแหละ คุยรู้เรื่องหน่อยเออ มันต้องมีอะไรให้ปล้นอีกแหละดูทรง มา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  แถวนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนเหมาะกับการสร้างบ้าน หรือเปล่า เฮ้ยมีอีกว่ะ อู้ ที่โล่งดีนี่ โล่งอย่างนี้อืม แน่นอนขอปล้นบ้านหลังนี้ก่อน เอ้ยย่าว อะ อะไรวะ อะไรไม่รู้ทุบมาแม่ง ใช้ไงไม่รู้ใครก็ได้บอกผมได้นะไอ้นี่มันใช้ไง ปั๊บอุ๊ยเกือบอีกแล้ว อีกแล้วขโมยนี่แหละ ไม่รอด เอาไปปรุงยา เอาละ บ้านหลังสุดท้าย เอ้ย ขโมยหน่อยเด้อสือ thank you นี่ วิวสวยดีแท้เอาเป็นว่านี่คือ บ้าน หลังแรกของเรา ละกันนะ โอเค รีบสร้างบ้านให้เสร็จกันดีกว่า และเราก็จะรีบจบ ไอ้คลิปนี้แหละอ่ะรีบ อะไรวางได้วางไปเตาวงเตาเผา วาง วาง เออ วางอีกไหม กงกงกองกองนี่ กล่องวางไปเออเออ โอเค บ้านนี้ดีใหญ่หลวง บ้าน ดีใหญ่หลวง เฮ้ยใครมันเชื่อมอาชีพวะฮะ ไม่เชื่อม ก็โอเค จบไว้กับน้องเมดแค่นี้ก่อนนะ วันหลังก็ จะทำอะไรวะสร้างบ้านให้ดีๆกว่านี้หน่อยดีไหม เออเฮ้ยใครมันเชื่อมอาชีพวะ อ๋อ โอเคจบแค่นี้นะครับ ไป ไซโยนาระ and happy new year <laughs>